ว นะหนึ่งมีเขี้ยวน่ะ
อืม
คำหมากจะช่วยในเรื่องของค้าขายค่ะ เน้นค้าขายเป็นหลักเลยค้าขายโชคลาภ ค้าขายโชคลาภการเงินนะคะ คำหมาก เยอะไม่ไหว
คิดดีไม่ได้เลย
เยอะเยอะไปไป
ไม่มีอ่ะมีแค่นี้แหละ
เก่งมา
ไม่มีคน
ก
นั่งตบมือ
ล่าสุดตั้งตบมือหน้าอะไรแล้วนะฝากบอกด้วย
ไม่เป็น
มึงทำกูแบบนี้เลยเหรอ
สวยครับ
เบรกล้อลาก ผู้ชายรุ่นบางรุ่นสาธุด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนึ่งขอลงแนวทางในกลุ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอามาแจกนะคะ เรียกป๊าป๊าให้หน่อยเลย แม่มาเหมาเฉาก๊วยหน่อยอ่ะได้ อ่ะได้ อ่ะได้งวดนี้บอกก่อนนะหนึ่งตัว ชอบ ชอบเลขสี่ค่ะ งวดนี้ชอบสี่ เบอร์หน้ากันนี้อยากสีก็เลยคือฮอดก็ไปหา ขึ้นบอกแล้วน้องสิลงหักอายก็บอกว่าขึ้นถึกใจ ค่อยไป ต่อจริงๆเราชอบสี่สี่นะงวดเนี้ยเชื่อไหม กูชอบสี่สี่เฉยเลยอ่ะ
สี่ต้องมา ต้องโดนแล้วปะ
อืม เราน่ารักที่สุดในโลกแล้ว ทำได้แค่ครับ พรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกให้หนูหน่อย เจ็ดโมง <laughs> ทุกคนเห็นด้วยเหรอเห็นเหรอ ตอนตอน
เห็นอะไร
สามีจุ๊บ เอวานอกสื่อ อะไรอ่ะ ชมหนูเหรอ
ย้ายทีมแล้วมั้ง
อ่ะมันไม่กลับบ้านแล้วไอ้นั่น ลูกน้องหนูอะนักปั่นหนูอะ
อ้าวมันไม่กลับหรอ
ไม่กลับนี่อ่านดิข้างบน กินเหล้าอยู่กับตัวเอง
อืม
ไอ้ลูกน้อง ไอ้มือขวา โดนไป รักมาเว้ากับข้าเจ้าเดี๋ยวมีใครมาขอเพลงเมียหลวงควงปืนไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูคนขอ
รักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดเรียนว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทาง อยู่ดี จูขบอยเป็นกำลังใจให้โอ้ย ยังยังอยู่กันเลยเขาเลยเขาซื่อสัตย์อยู่เด้อ
แล้วก็ชงอยู่เนอะ ตัวนั้นก็แพ้แล้วนะ ทั้งชงทั้งปั่น
เออ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยเด้อ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปมิจฉาชีพ นี่อย่า
อืมกูก็ชงต่อไปเลยจ้ะ
อุ้ย หนูหนูว่าหนูควรจะต้องไป สระผม ขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว พวกมึงนี่พวกมึงนี่หนอ เขาจะเชื่อไหม เสียงเขาจะยันยาน้
โอ ย
งวดนี้ เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียวสี่สี่ สี่สี่ หนูชอบ เหมือนกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กระโปเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนมผวาเลยนะคะ สี่สี่เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อนสี่สี่ อ่ะให้แล้วนะสี่สี่เร็ว บันทึกไว้สี่สี่ ขอบคุณนะคะพี่เฉลิมชัยนะคะ ใครเซฟแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้ามีฉาชีพนะคะ ขอเพลงเมียหลวงควงปืนออย
ใครขออออยเหรอ
ออยมึงจะมาของี้ไม่ได้ออย
ออยก็ค่อยยังชั่ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น ถ้ากับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลคอเฮียร้องไม่ได้ ลิขสิทธิ์เข้ากูอีก
ร้องยังไงให้ลิขสิทธิ์ไม่เข้าไหนลองให้ร้องร้องดีกว่า
ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้
หนังเตยอยู่ไหม
อยากบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา คุณกล้วย อาจารย์ยังไม่ได้เปิดอ่ะ รออาจารย์เปิดก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาบอก ได้ไหมอ่ะ พี่ไม่อยู่กับเจ้าเนนเหรอจะปัญหาแล้วครับ เค้งกล่องเช้าใครตอบไหวแย่เลย ดีนะเป็นเสียงดีนะถ้าเป็นเสียงดีอยู่นี่แปลว่า โจก มึงจะวิ่งผ่านไฟแบบนี้ไม่ได้มืดเลยตะกี้อ่ะไอ้จกวิ่งผ่านอ่ะเป็นเงาเลยอ่ะไอ้จกอ่ะ
จบ อย่าร่วงมานี่นะ
เอ้มึงร่วมกูวิ่งนะกูบอกก่อนกูทิ้งลูกค้าไว้นี่แหละ
เพื่อตรงนิดเดียว จะได้โดน
กระจายอ่ะ เมียหลวงควงปืน จะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตาย
ตายแน่ๆ
มันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัด แผ่นทองพี่ฟูเหยินคุงน้องคิดถึงจังเลย โอ้ยแม่น่ารัก ดูนี่มีความสุขเพลินเลยขอบคุณครับ สร้างหินถูกหวย เอ๊ะพิมพ์ผิดใช่ไหม แผ่นพลิกดวงชะตาทำหมดแล้วนะคะทำพร้อมกับหนึ่งที่ไปใต้เลยค่ะขอแนวเรียกวิ่งวิ่งสี่โลดค่ะแล่นสี่ค่ะตุ้ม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 แล่นสี่ไปโลดค่ะแล่นแล้วก็ซีซีซีแล้วก็แล่นแล่นแล่นแล้วก็ซีซีซีโลดค่ะถ้ามันเลือดนักสู้ค่ะถ้ามันเลือดนักสู้อยู่แล้วค่ะแล่นแล่นแล่นแล้วก็สี่สี่สี่โลดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้มันจะซีมาอีหลีค่ะถ้าเบิงโลด แล่นแล้วก็ซีแล้วก็แล่นแล้วก็ซีโลดค่ะ อันนี้ภาษาอีสานนะคะถ้าเป็นภาษา ภาษากลางคือวิ่งเงี้ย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 นะคะ คุณขนมหวานไปไหนมา วันนี้สวย ปวดฟันเนี่ยเดี๋ยวจะไปถอนฟันแล้วก็จะทำฟันใหม่ อันที่ใส่อยู่คือฟันปลอมนะคะ พวกก็ตบร่วงไปหมดละฟัน ฟัน
ก็คิดดูเอา
ฟันจริงคือพวกตบร่วงไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว เลยใส่ฟันปลอมอยู่ อีบอยมันหานะ ให้หวยผิดงวดเดียวเองเลย
เออ
ไม่อยากทำกับหนูขนาดนี้เลย เอ่อสีที่ไหนดีเอ้า พูดได้เหรอพูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดไม่ได้นะคะพี่จี้ค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะแลนสี่โลดค่ะแลนสี่โลดค่ะ อย่าไปโน้ตซีซื่อๆค่ะโน้ตซีซื่อๆบ่ได้มันต้องแลนซีค่ะ ธนาคารกสิกรไทยศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสี่ใช่แล้วค่ะศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่งห้าสามใช่แล้วค่ะคุณอันธิกา นี่น่ารัก เงาแหม แผ่นทองอาจารย์อ๋อแผ่นทองได้มาแต่ยังปล่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังมาไม่ครบกลัวปล่อยแล้วเดี๋ยวของไม่พอเดี๋ยวมีปัญหาของยังมาไม่ครบค่ะส่งตามมาอยู่ค่ะ ว่าหนูต้องกลับก่อนวันนี้หนูมีธุระในกรุงเทพ ชมกันใหญ่เลยวันเนี้ยชมเก่งมาก
อวยเก่ง
เอออวยที่ดีคืออวยคมนะคะ
เดี๋ยวแคปไปด่าอีก
มักสี่ใช่ค่ะหนูเป็นคนชอบสี่ค่ะ
พี่ไม่ชอบ
พี่ไม่ชอบเหรอ เสียวดีนะคะพี่ไม่ไม่ได้ ไม่หิวน้ำจังเลย ถึงบ้านแล้วนะคะยามเช้าก็บอกใครถามมันถามมันดิใครถาม
มาในนี้ยังไม่ทันพิมพ์อะไรเลยโดนด่าไปแล้ว นั่นสามแล้วนะคะ
เก่งทั้งพี่ทั้งน้อง
เก่งมาก
ขอโทษ กล่องสุ่ม วัน มะรืนค่ะ หินทุกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเสียงหนอสี่สี่โหลดค่ะสี่สี่สี่เทื่อเดียวมันบ่ได้ค่ะมันต้องสี่สี่ค่ะ สี่สี่นะคะทุกคนทุกคนค่ะ หนูจะปิดไลฟ์หนูจะไป คิ อุอิอุอุ แต่อยู่ลาวอัว เหรียญปู่แถมทูบหน่อย เอาเหรียญปู่แถมทูบค่ะ เอาเหรียญปู่แถมทูบค่ะเหรียญปู่แถมทูบให้ค่ะแถมทูบให้สิบชิ้นค่ะนี่จะเอาชิ้นเดียวเดี๋ยวหนูหยิบให้เลยค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณสัญญาด้วยนะคะ น้องกลับถึงบ้านแล้ว